สวัสดีครับ GMM 25 และ AIS Play นำคุณผู้ชมมาติดตามฟุตบอลรีโว่ไทยลีกนัดวันอาทิตย์นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมคู่ใหญ่ครับชลบุรี FC เปิดบ้านรับการมาเยือนของการท่าเรือ FC
ครับชลบุรีมาในระบบ 4-4-2 นะครับส่วนการท่าเรือมาในระบบ 4-5-1 นะครับ
เดี๋ยวรู้ครับ 90 นาทีนี้ใครจะ 3 คะแนนผู้ตัดสินสงกรานต์บุญมีเกียรติให้สัญญาณเริ่ม battle ครับ การท่าเรือทีมเยือนออกบอลก่อน บดินทร์เล็งแล้วเปิดเข้าไปได้จังหวะเลยเคลิชไปแล้วด้วยครับแต่เหมือนน่าจะไม่โดนใครนะตรงนี้
ครับ
ตันแล้วครับฝากมาสหรัฐ เล็งแล้วเปิดข้ามลายกองหลังโอ้โหน้ำหนักตรงนี้มูริโลแต่บอลมาสปินลองซัดเลยครับอีกทีหนึ่งยังได้จอสองไหลแล้วปั่นโอ้โหลูกนี้หลุดไปเยอะเลยครับ
โอกาสของชลบุรีครับเกือบ ได้ทำกันได้สวยเลยนะครับ
อดิศร ยัดมันนูรูนโอ้แปะจังหวะเดียวตรงนี้สวยนะครับเล่นกับทันนูรูน ล้มไปแล้วครับผู้สินปล่อยเพออนเล่นต่อนะครับโกซุนกี เปลี่ยนมาเลยครับจากขวามาซ้าย เควินเล็งแล้วเปิดเลยครับจังหวะนี้น่าจะถึงเหมือนกันแต่ว่ายังมีตัวโหม่งครับโอ้ย้อยไปกะให้นูรูนเลย บอลทุ่มต่อครับฟิลิปมาที่โซเรส เลาะมาเจอลุมสองป้ายออกมามีเวลาให้ฟิลิปได้เล็งเปิดยัดเข้าในมาก็ เห็นแล้วครับว่าเสาแรกครับดูอันตรายครับปัดทิ้งไปก่อนชนิน บดินเล็งครับ เปลี่ยนจุดเข้าไปตรงกลางเอาหม่งนี่มีฉลับแล้วอีกทีหนึ่งโอ้โห จังหวะนี้บอลสองนี่แนวรับของชลบุรีไม่พร้อมเลยครับเพราะว่าล้มกันในหน้าหมดแล้วเข้าหน้ากรอบอย่างดีครับตรงตัวของชนิน
ครับเดี๋ยวดูภาพชัดกันตรงนี้นะครับ บอลเปิดมาแล้วโหม่งเนี่ยไปชนศีรษะจะโหม่งกันอีกทีนึงของทางอดิศักดิ์นะครับ
บดินเล่นต่อได้ครับ ทุ่มฝากมาโซเรส อยู่ยองซูเข้าเร็วเลยครับโอ้จังหวะนี้ขยันครับแล้วทำได้ดีด้วยเอาละครับเกมโต้กลับได้ทำงานครับแต่ว่าผู้เล่นชลบุรียังขึ้นกันไม่ทันทันยุคต้องเลาะเข้าในมาก่อน อย่าลุยต่อมาเอาละครับเปิดกว้างเก็บบอลมาแล้วครับชิสุนุพงศ์รัชตาวิ่งทำทางชิสุนุพงศ์เข้าในหักกลับมาเป็นบุคลีเรมดีแล้วได้โอ้โหจังหวะนี้ตัดสินใจ โอ้ยิงเสาแรกนี่เบามากครับ เพื่อนยังไม่มานะครับเกียร์ด้านข้างก็ต้องรอเควินแต่ว่าน้ำหนักบอลยังดีพอถึงเส้นหลังแล้วครับเควินเปิดย้อนมาบอลถึงโซเลสปล่อยแล้วได้ปาลูกนี้โอ้โหติดไซส์หนึ่งครับทางบดินทร์และอีกทีหนึ่งโกซุนกีปั่นก็ออกไปอีกครับ เปิดข้ามฟากมา ฝากไว้ที่ฉัตรมงคล ล้อสวยครับตรงนี้นูรุนหลงเลยนะครับแล้วฉัตรมงคลเปิดเข้ามายูบิยองซูบงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห 1-0 ครับน้ำหนักพอดิบพอดีครับบงอีกแล้วครับยูบิยองซู
โอ้เป็นงานเข้าทำที่โหสวยจริงๆครับลูกนี้เปิดจากด้านข้างเข้ามาข้างในครับเสาไกลแล้วมงย้อนยูไปยังซูอีกแล้วครับดูจังหวะให้มาตรงนี้ครับโอ้โหหลอก นูดูนก่อนแล้วดูเปิดมาตรงนี้โอ้โหพอดีพอดีแล้วการมงย้อนมาตรงนี้นี่โอ้โหยอดเยี่ยมมากๆนะครับโอ้โหไซส์ แล้วมงย้อนสะบัดมาเนี่ยหมดสิทธิ์เลยครับวรวุฒิศรีสุภา ยอดเยี่ยมมากนะครับทั้งฉัตรมงคลเองแล้วก็ ยูบยองซู โอ้สัญชาตญาณความเฉียบคม ในเลข2เนี่ย ยูบยองซูยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ
ชนินออกมาเรนาโตเคลิช แดนบนเริ่มเดินแล้วนะครับทางฝั่งของการท่าเรือทิ้งบอลยาวมา จังหวะนี้ไม่มีธงนะครับวิถีมันได้ก็ผ่านมาเรียบร้อยเลยครับไม่เหลืออะไรเลยครับแบบนี้ โอ้แต่สุดท้ายรอครับ
ครับ
รอจนเข้าค่อยว่ากันครับ
ครับผู้ตัดสินอาจจะเป็นจังหวะที่มันผู้เล่นของชลบุรีวิ่งสวนทางเข้ามามันก้ำกึ่งที่อาจจะเป็น จังหวะล้ำหน้านะครับก็ปล่อยให้เล่นไปก่อนได้นะครับเดี๋ยวดูการตีเส้นตรงนี้ ดูเอียง
คือถ้ามุมนี้เราไม่กล้ายืนยันนะครับ
ใช่ครับ
แต่รู้แค่ว่าไอ้ลูกนี้เล่นจนจบถูกต้องเลยครับคุณยีเข้าไปก่อน
ครับ ครับ เดี๋ยวมีชนพงศ์ที่จ่ายมาเดี๋ยวจะได้ครับ
อ้าวได้นะครับ
ครับ น่าจะมี เควินดีโรมานะครับ หมายเลข 23หน้าจอข้างล่างที่
โอ้โหไปกันใหญ่เลยครับแบบนี้โอ้โห 2-0 เลยครับ เควินดิรมรำ เบียดกับทางยูพยองซูโอ้โหกระเด็นกระดอนแต่ว่าก็ยังเอาตัวรอดมาได้เอาเลยครับพลิกมา ฝากนูรูนขวาเติมแล้วนะครับนูรูนพลิกมองเข้าหาประตูเล็งแล้วฝากใกล้ๆอีกทีนึง ฟิลิปหยอดเข้ามาไม่ได้ครับติดแล้วก็เข้ามือของทางทรงชัยครับขออภัยนะครับทางชดินครับ ชลบุรีเนี่ยเล่นตามเกมเลยครับรอจังหวะดักตัดในแดนตัวเองแล้วก็เล่นเกมโต้กลับหรือว่า transition เลย โซเรสให้ติด เกือบจะโดนชิสุรพงศ์ขโมยยังเข้าทางอยู่ครับอีกทีหนึ่งโซเรสที่มา แล้วจังหวะเกือบจะถึงนะครับแต่ต้องชมจริงว่าทรงชัยครับ เควิน มาที่บดินทร์ เปิดเข้าไปติดทางเคลิตเอาแล้วก็เข้าทางซัดลูกนี้เรียบร้อยครับ มาเลยครับยิงทีมเก่าจนได้ครับนูรุศรียานเกมไล่มาเป็น1-2ครับ
ครับนี่เป็นประตูแรกที่ยิงใส่ชลบุรีตั้งแต่เขา เคยย้ายออกไปเลยนะครับ ดูบอดิน เปิดมาแล้วโหม่งมาไม่เคลียร์พักอกยิงเร็วมาตรงนี้ทำได้ดีเลยนะครับนูรูน ลงพอดีเป๊ะเลยครับหน้าอกพักแล้วก็ ถือว่าเฉียบขาดมากๆนะครับ โอ้ไม่งั้นช้ากว่านี้อาจจะโดนฉัตรมงคลเนี่ยไปบล็อกไว้ได้ทันอยู่เหมือนกัน
โซเรสจะติดเครื่องไปแต่ก็ยังไม่แรงพอนะครับ ฝากมาศิวกร แต่งเข้าขวาเปิดเอ้าลูกนี้กะจะลักไก่ยิงเหมือนกันครับตกใส่ใต้คาน สู้กันมันดีเหมือนกันครับตรงกลางเควิน จ่ายต่อมาบดินทร์ผาลา บดินทร์ครับจะใช้ความสามารถไม่ได้ครับต้องคืนกลับมาเปลี่ยนจุดให้กับเควินเปิดเข้าไปมงไว้ก่อนครับจังหวะ2อีกทีหนึ่งโดนบอกโอ้โห มาจังหวะนี้ปลายมือของทางชนินอีกแล้วครับ
โอ้โหถือว่า super save เลยครับทางชนินแล้วนูรูนอีกแล้วนะครับ
ผู้สินไม่รอครับก็ครบแล้วครับ2นาทีในการทอดกระเป๋าจบครึ่งแรกไปเลยกำแพงคนเดียวนะครับแล้วบดินเปิดยัดเข้ามายังชกทิ้งได้ครับ บอล2ซัดลูกนี้โอ้โห เอากองหลังลงมาเพิ่มหมายความว่า ถ้าสมมุติเกิดพลาดโดนตีเสมอขึ้นมาเนี่ยโอ้โหต้องปรับแผนอีกทีหนึ่งอ้าวจังหวะนี้เช็ดมา เข้าทางยูยงซูโอ้โหถึงก่อนแบบนี้เล็งแล้วซัดอ้าวโอ้โหยังติดไม่ได้ครับติดทางฟิลิปโรเลอร์ครับพลาดก็ได้ประตูที่3ครับ
โอ้โหพลาดการทำแฮตทริกแล้วก็โอ้ฟิลิปโรเลอร์ถือว่าลงมาตรงนี้ช่วยไว้ได้ไม่ให้เสียประตูที่3เลยนะครับ นี่ครับโอ้โหออกมาพลาดเลยครับ วรวุฒิแล้วยิงมาตรงนี้เลยโอ้โหข้างใน
ดูบดินครับเปิดเข้าไปเอ้าปิด เตะผิดครับยังดีครับเสาแรกเท่านั้นชนินยังอยู่ครับรับได้ เควินรอจังหวะเพื่อนเติมเข้าไปในกรอบแล้วผ่านลูกเลียดมาติดสหรัฐนะครับบอลเข้าทางรัชตะ ฝากขึ้นมาด้านบนยูพยองซูให้ต่อมูริโลเอาแล้วครับแบบนี้เข้าพรวดมาแล้วมูริโลสปินมาถึงแล้วซัดลูกนี้ ลืมเจ็บไปเลยเลยครับยังเข้ามือของทางวรวุฒิแล้วขว้างเร็วต่อมา ทำชิ่งเอาแล้วครับเจาะเข้ามาเควินผ่านแล้วซัดลูกนี้โอ้โห มาบอลสุดท้ายเนี่ยศิวกรอุตส่าห์ปล่อยให้กับทางนูรูแล้วนะครับ
โอ้โหได้หลุดมาซัดแบบเน่งๆเลยครับดู
กับช้อยตัวสำรองของ การท่าเรือเองจริงกลางก็มีชาลิชปุยนะแต่ว่าโค้ชอูคิดถูกครับเอาทางธนบูรณ์มา ช่วยในการเปลี่ยนเกมเร็วซ้ายที่ขวาที่เอาแล้วครับเข้าในมาฟิลิปให้ต่อแปะมาบอลยังผ่านเอาเข้าทางแล้วซัดลูกนี้โอ้โหแม่บอลอุตส่าห์มาถึงฟิลิปแต่ว่ายิงก็ยังไม่เข้ากรอบ ชดิน ไปสายขึ้นมา เอาแล้วครับมาเข้าทางชิสุรพงศ์โอ้โหแล้วจังหวะนี้ โอ้อดิศรครับไปเข้าช้า
ครับ
ผู้สินควักมาเป็นใบแดงครับ
ครับ
ตรงนั้นมันตัวสุดท้ายครับ
ครับแล้วชิชนพงศ์โอ้โห เจ็บอีกแล้วครับ โอ้เหมือนเจ้าตัวเองก็ รู้ตัวครับทางอดิศรนะครับ โอ้ช้านิดเดียวเท่านั้นนะครับ ดูบอลยาวมาตรงนี้แล้วเดนิสมูโรหม่งมาสปีดมาเอาบอลตรงนี้โฉบถึงก่อนโอ้โหแทบจะ โอ้ลำคออีกแล้วครับชิชนพงศ์ แล้วดูตรงนี้ครับ นี่โหยอดอก
โอ้โห
เต็มเต็มครับ
ยัง ดีไม่ใช่จุดเดิมครับโอ้โห
ใช่ครับแต่ใกล้เคียงเลยครับ
ใช่ครับโอ้
โอ้
ภาพฉ่ำเดิมๆครับตอนนั้นกับฉัตรชัยเจียกลางนะครับ ข้างๆเอาแล้วครับเก็บตกตรงนี้ได้ อดิศักดิ์หักเอาแล้วครับโรลเลอร์ดึงเข้าซ้ายซัดลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหมาจนได้ครับตีเสมอ10 คนของการท่าเรือไล่มาเป็น 2-2 แล้วครับ
ดูข้อผิดพลาดมาตรงนี้เนี่ย ได้เปิดกัดตัดกันมาโอ้โหกลางนี่โล่งมากๆโอ้โหมีเวลาล็อกเข้าซ้ายแล้วก็ตรงนั้นเองเนี่ยผู้เล่นของชลบุรี เข้ามาบล็อกไม่ทันนะครับโอ้โหยิง
โอ้โห
เฉียบขาดมากๆนะครับฟิลิปโบเลอร์ประตูแรกของเขากับการท่าเรือในไทยลีกในฤดูกาลนี้เลยนะครับ
ทรงชัย เปิดข้ามมา แล้วจับบอลเกือบจะไม่ดีนะตามเล่นได้ฉัตรมงคล หักกลับมาโอ้น้ำหนักถึงยูพยองซูด้วยทิมช่องนี้บูริโลซัดลูกนี้เอาเลยครับโอ้มาแล้วครับขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง 3-2 ครับชลบุรี
โอ้โหเล่นช่องกันตรงนี้สวยมากๆนะครับทางชลบุรีเอากลับมาจนได้ครับประตูที่3ของชลบุรีเป็นเดนิสโมเดโลนะครับ <laughs> เอา
โอ้โห
จนได้นะครับโอ้โห ดูครับบอลยาวมา ยืนห่างมาตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่าผู้เล่นเหนือกว่า แล้วฉัตรมงคลให้ลูกนี้โอ้โหตัดกลับมาได้เปรียบมากแล้ววิ่งทำทางมา หลุดมาตรงนี้เนี่ย ก้ำกึ่งมากๆนะครับ ถ้าไม่ล้ำเนี่ยก็โอ้โหถือว่าสวยมากๆนะครับในการเข้าทำตรงนี้ บอลตามช่อง นี่ครับโอ้โห โดนเดนิสโมเดโลขยับหนีมา เสียพื้นที่ในการเล่นไปเลยนะครับวรวุฒิ
หมุนวนกลับมา อ้าวเราไปจ่ายเข้าทางของทางชลบุรีครับสายขวามีหมดแล้วมูริโลเปิดข้ามมาเลยนะครับให้ทางยูพยองซู ยูพยองซูจะล็อกเข้าในหลบทางเควินยังเสียหลักอยู่ครับ โอริชาแล้วต้องหาจังหวะยิงเองแล้วซัดลูกนี้มีชั้นแหลบแล้วก็ตกหลังประตูครับ
ครับ
เปิดเข้าในมาโมงครับโดนยูพยองซูนะแต่ว่าทิศทางมัน ปัดทิ้งมาแล้วโอ้โหซัดสวนลูกนี้ บอลยังติดอีกทีนึงครับซ้ายของชัยมงคลหนุนขึ้นมา แล้วบอลเกี่ยวโดยบูริโลโอ้โหขึ้นโบกจังหวะนี้ ต้องยกมือขอโทษเลยครับบูริโลจังหวะเข้าบอลใส่ทางธนบูรณ์
ครับเล่นอันตรายด้วยครับ
บอลสกัดกันขึ้นมาจังหวะ 50-50 บวกกันอดิศักดิ์ทำได้ดีนะครับให้ต่อ มาถึงฟิลิปโรเลอร์จังหวะสำคัญเหมือนกันนะครับ3-4ครับการท่าเรือน้อยกว่าแต่ขึ้นมา โซเรสต่อถึงฟิลิปโรเลอร์ ฟิลิปมีเควินอยู่หลังฟิลิปตัดไปต่อม้วนกลับมาคืนโซเรสไม่ได้ครับเชิญตัดไปก่อนโดยสหรัฐแล้วค่อยๆปล่อยบอลออกมา
ก็ยังสู้จนถึงนาทีสุดท้ายครับการท่าเรือเกมโต้เกือบจะ ทำได้ผลอยู่เหมือนกันนะครับ
แล้วก็เป่าหมดเลยครับตรงนี้โอ้โหเป็นชลบุรีก็เอาตัวรอดไปได้ชนะ3-2ครับ
ครับ